สวัสดีครับสวัสดีครับมาติดตามรายการส้มเปี่ยวนะครับในเช้าวันนี้เป็นเช้าวันศุกร์ครับที่เบิกบานใจแล้วก็สดใสเป็นพิเศษจริงๆแต่ว่าวันนี้อยู่กับเราสองคนนะครับผมอิทธิชัยครับผมเป็นกิติกรสุดยอดดนตรีครับก็เป็นสุดสัปดาห์ที่มาถึงอีกแล้วมาแล้วแหมวนไปวนมาคนทํางานก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่มีความสุขอีกหนึ่งวันส่วนใหญ่นะครับใครทํางานวันเสาร์อาทิตย์ก็สู้ๆกันไปใช่แล้วเรามาอัปเดตกันหน่อยดีกว่าครับสำหรับผลงานของน้องๆล่าสุดเลย AF 1 1ครับ น้องเอมแชมป์ปี11นี่แหละครับเราจะพาผู้ชมไปอัปเดตผลงานของน้องเอมกันเลยนะครับว่าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างน,นะครับรวมไปถึงดวๆล่าสุดเนี่ยจะได้เล่นละครของทาง t r u e for y o u เลยครับติดตามไปเลยครับนี่แหละครับทิ้งช่วงไม่นานครับหลังจากปล่อยซิงเกิลแรกให้แฟนๆครับเนี่ยได้ฟังกันไปแล้วนะครับหลังจากคว้าแชมป์11กับเพลงเปิดใจไม่เปิดตัว ก็ไม่ค่อยได้เห็นผลงานของน้องเอมออกสื่อทเท่าไหร่นะครับล่าสุดเนี่ยเจอตัวน้องเอมในงานคอนเสิร์ตเชีริตี้ทางเราเนี่ยครับก็ไม่พลาดที่จะอัปเดตผลงานน้องเนี่ยเอามาฝากแฟนคลับหรือว่าคุณผู้ชมทั้งหลายเนี่ยให้หายคิดถึงกันซึ่งตอนนี้นะครับเจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าซุ้มถ่ายทำละครเรื่องดังหนีดับที่รอจ่ออากาศทางช่อง True 4U อยู่นะครับรับบทเป็นนักขาวฝีปากกล้า จะยากง่ายแค่ไหนและผลงานเพลงเนี่ยจะมีให้ฟังเมื่อไรหร่ผมว่าฟังผมเนี่ยไม่พอหรอกครับไปฟังน้องเอ a f 1 1กันดีกว่าครับน,นีน่ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่มีแฟนคลับเนียเหนียวแน่นมากๆเลยนะครับน้องเอ a เอฟซเแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะฉลองครบรอบการเป็นแชม์ในเอฟซเครบ1นึ่งปีนะครับ แฟนคลับเนี่ยก็จัดงานนี้ให้กับน้องเอมด้วยนะครับครบอรอบ F S <S สิเอ่อครบรอบหนึ่งปีเอฟซูเบตนี่แหละครับยังไงเนี่ยก็อย่าลืมติดตามนะฮะผลงานของน้องเอม F S <S เอฟซูเบตอีกด้วยนะครับแล้วก็ปลายปีนี้นะครับน้องเอมบอกว่ามีเซอร์ไพรส์อีกอย่างแน่นอนครับอ๋อจะเป็นเพลงหรือรเปล่าอ่าหรือจะเป็น,นงานะอะไรห <นะ S 2> รือเปล่านะโอ้โหนี่คือขึ้นกล้องมากนองเอ๋มนะสวย สวัสดีค่ะเอมสาธิดาค่ะหรือว่าเอ็มเอฟสิบเอ็ดค่ะตอนนี้เนี่ยค่ะเอมก็กำลังถ่ายทำละครอยู่นะคะทางช่อง True For You นี่แหละชื่อว่าดังหนีดับชื่อเรื่องเนี่ยอาจจะฟังดูปแปลกๆนิดน,นึงนะคะแต่อยากให้ทุกคนติดตามมันเป็นพพราะเรื่องที่น่าสนใจมากๆมันเกี่ยวกับว่าเราจะติดตามเอ็มเล่นเป็นนักข่าวสาวสวยมากๆนะคะติดตามชีวิตของพระเอกแล้วก็นางเอกที่แบบว่าเขาจะต้องหนีหนีอะไรสักอย่างแล้วก็มาเป็นดาราดังเนี่ยค่ะก็อยากให้ทุกคนติดตามค่ะ ทุกคนก็คิดถึงผลงานเพลงเพราะว่าปีที่เราก็ออกไปเปิดใจไม่เปิดตัวแล้วก็ถามกันมาเยอะมากว่าเมื่อไหร่จะมีเพลงใหม่นี้ค่ะเราก็คุยเรื่อยๆแล้วก็ส่วนตัวเอ็มเนี่ยเรียนร้องเพลงเรียนเต้นเพิ่มพัฒนาตัวเองให้เรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วก็วันนี้ก็ได้คุยกับพี่แม็กซ์ดันแล้วก็พี่แม็กบอกว่าน่าจะได้ฟังเพลงกันเร็วๆนี้นะคะก็ถ้ายังไงไม่เกินสิ้นปีนี้ได้ฟังกันแน่นอนค่ะ นี่แหละรู้แล้วว่าเซอร์ไพรส์คืออะไรฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับผลงานของน้องคนนี้น้องคนนี้นะครับจาก AF11 แล้วเป็นแชมป์ซะด้วยสินะตอนนี้รอติดตามละครก่อนนะครับประสบเซอร์ไพรส์ทราบแล้วนะครับว่าน่าจะเป็นผลงานเพลงแหละปลายปีก็ก่อนปีหน้าและกันอ่ะผมใช้ครัว่าก่อนปีหน้านะฮะน่าจะได้ฟังซิงเกิลใหม่ของน้อง AF11 ครับ ข่าวทีเอ็นเอ็นทเอนทันทุกความจริง